สวัสดีค่ะ อ้าวยายแช่ม ตอนนี้พักผ่อนภารกิจต่างๆ อันนี้กินมื้อกลางวันกับห้าแสบ นี่ห้าแสบ ห้าแสบเขาก็มากินข้าวอยู่กับยายแช่มนะ แต่เขาไม่ทำเลอะเทอะนะ เขาไม่มาขี้ไม่มาอะไรให้เลอะเทอะยายแช่ม เขากินอยู่ของเขา ได้อิ่มแล้วเขาก็ไป แม่หยิบขนมดิ ไหนขนม นั่นน่ะหยิบขนมดินั่นน่ะ เนี่ยขนมเนี่ย ยื่นมา อันนี้แหละขนมเนี่ย บอกเทียบดาวด้วย อร่อยยายแช่มกินกับข้าวด้วย นี่มีการจะแบ่งให้ไอ้เจ้าห้าแสบด้วย ถ้าทำอีกก็บอกด้วยนะ จะได้ซื้อมาเก็บใส่ตู้เย็นไว้ แต่ตู้เย็นก็ไม่แข็งโปรโมทด้วย ของเขาดีอร่อย ตอนนี้เว้นภารกิจไม่ให้ยายแช่มทำงานอะไรมากแล้ว เดี๋ยววันที่6 กันยา จะฉีดวัคซีนเข็ม2แล้ว สู้ๆด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ